ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดาวประจำตัวกำลังจะย้ายออกจากภพเรือนเสียหาย เข้าสู่ภพเรือนที่ดี ดาวการเงินก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐาน การมีฐานะที่มั่นคง ดาวแห่งการติดต่อสื่อสารจะเป็นเกษตร ชีวิตที่เคยเหนื่อยหนักจะผ่อนคลาย ปัญหาต่างๆจะค่อยๆมาลายหายไป ชีวิตการงานมั่นคงขึ้น ปลดหนี้ปลดสินได้หมด แต่อาจมีหนี้ใหม่สำหรับคนที่ยังไม่มีบ้านเป็นของตนเอง เป็นหนี้แต่มีความสุข เพราะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย ใครที่มีบ้านอยู่แล้วอาจได้รถใหม่ การงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารประสานงาน และการเดินทางจะโดดเด่นมาก ศัตรูคู่แข่งจะแพ้ภัยหายไป หรือศัตรูอาจกลายมาเป็นมิตรก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครึ่งปีแรกค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ เป็นการทำนายโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการทำนายการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะรายละเอียดค่าครูสามารถเข้ามาถามกันได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้แหละค่ะ สำหรับการดูดวงประจำครึ่งปีแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ตามดูดาวเล็กๆนะคะ เนื่องจากว่ามันจะละเอียดเกินไป มันจะใช้เวลาเยอะมาก ครึ่งปีนี้เราจะใช้ภาพรวมมากกว่า โดยใช้ดาวใหญ่ๆในการทำนายดวงค่ะ ส่วนดาวเล็กๆรายละเอียดเนี่ยจะทำเอาไว้แยกเป็นดวงประจำเดือน ซึ่งก็ทำเอาไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็จะโพสต์ให้ดูการล่วงหน้าก่อนจะถึงเดือนนั้นๆด้วย สามารถไปติดตามรายละเอียดในแต่ละเดือนได้ สำหรับดวงประจำครึ่งปีจะเป็นภาพรวมของชีวิตการงานการเงินของคุณ ว่ามีจุดไหนดีจุดไหนเด่น มีจุดไหนที่ต้องระมัดระวังบ้างค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของชาวธนู ในช่วง สี่ เดือนแรกของปียังคงเหนื่อยอยู่ เพราะดาวพฤหัสสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ เป็นภพเรือนอริ ภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา แต่จะเป็นโค้งสุดท้ายของความเหนื่อยยากแล้ว เพราะนับตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมไป ดาวพฤหัสดาวประจำตัวจะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นภพเรือนที่ดี ดังนั้นอดทนอีกหน่อยค่ะ อุปสรรคปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายมาลายหายไปนะคะ จริงๆแล้วการที่ดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้ มันเสียแค่จุดเดียว แต่ว่าดาวใหญ่ๆดวงอื่นๆยังส่งผลดี โดยเฉพาะดาวการเงิน ซึ่งสถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร เมื่อดาวการเงินอยู่ในภพเรือนนี้แปลว่าการทำงานอะไรที่ได้เจอคนเยอะๆ เมื่อได้ประสานงานกับผู้คนรอบข้างบ่อยๆ หรือว่าได้เดินทางบ่อยๆ ตรงนี้จะดีจะเป็นตัวกระตุ้นดวง ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหานานาประการ แต่ก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ จากการเดินทาง จากการประสานงานกับผู้คนรอบข้าง ใครก็ตามที่ทำงานต้องเดินทางบ่อยๆ อันนี้เนี่ยจะหาเงินได้เยอะ แต่ถ้าการงานของคุณไม่ได้เกี่ยวกับการเดินทางเลย และไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรกับใครเนี่ย อันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ดวงมันจะจม ก็ต้องกระตุ้นดวงของคุณเอง โดยการที่มันติดต่อสื่อสารกับคนรอบข้างเยอะๆ หรือว่าบางทีเนี่ยเนื้องานมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้เราไปไหนเลย เนื้องานเนี่ยมันจำกัดให้เราจะต้องนั่งโต๊ะทำงานอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารประสานงานอะไรกับใคร เราก็ต้องช่วยดวงของเราโดยการที่อาจจะทำงานสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ลุกขึ้นไปคุยกับคนนั้นคนนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นดวงทำให้เราก่อเกิดไอเดียใหม่ๆในการที่จะสร้างสรรค์การงานได้ดี และทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง คนรอบข้างก็อยากจะช่วยเหลือการงานของเราค่ะการที่ดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนอริเนี่ยนะคะ แปลว่าคุณมีศัตรูคู่แข่งเยอะ บางคนก็เป็นศัตรูซึ่งหน้าเลย ก็พร้อมที่จะประหัตประหารมาแข่งขันกับคุณ มีการชิงดีชิงเด่นกันในองค์กร หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็จะมีคู่แข่งทางการค้าที่เขาก็พยายามที่จะลอกเลียนแบบสินค้าของคุณ หรือพยายามจะลอกเลียน marketing ของคุณ พยายามที่จะดึงลูกค้าจากคุณไป คุณก็ต้องมีการชิงไหวชิงพริบในการที่จะดึงลูกค้ากลับมา มันก็เหนื่อยหน่อยกับการที่เราจะต้องพัฒนาสินค้าอยู่ตลอดเวลา หรือว่าหาโปรโมชั่นใหม่ๆมาเสนอลูกค้าอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าการที่ดาวประจำตัวของคุณอยู่ตรงนี้มันสัมพันธ์กับดาวการเงินที่ดี ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทดท้อไปซะก่อนเนี่ย คุณก็สามารถที่จะไม่แพ้คู่แข่ง คือถ้าคู่แข่งของคุณเนี่ยเขาก็ดวงโดดเด่นเหมือนกันอะคุณอาจจะไม่ได้ชนะแต่คุณก็ไม่ได้แพ้แล้วก็การที่ดาวประจำตัวกุมกันกับดาวมฤตยูเนี่ยมันก็มีข้อดีเหมือนกัน ดาวดวงนี้เป็นดาวที่โดดเด่นในเรื่องของสื่อโซเชียลออนไลน์ การเดินทาง การต่างประเทศ เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่านวัตกรรม ดังนั้นเนี่ยเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานก็จะทำให้คุณโดดเด่นขึ้นค่ะ ทีนี้ดวงมันจะเปลี่ยนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมมีดาวใหญ่ย้ายถึงสามดวง ดาวประจำตัวของคุณก็ย้าย อย่างที่บอกไป สิบสาม พฤษภาเมื่อดาวย้ายมาเนี่ยมันจะเจอเจออะไรดีๆ จากที่เคยเหนื่อยที่เคยหนักมันจะผ่อนคลาย หายเหนื่อยชีวิตการงานมันจะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้น ลูกค้าที่เคยกลับไปกลับมาเดี๋ยวไปใช้ของคู่แข่งเดี๋ยวมาใช้ของเรา ก็จะเสถียรก็จะมั่นคงกับเรามากขึ้น คู่แข่งที่เคยเก่งโดดเด่นเขาก็อาจจะมีลูกค้าประจำของเขาแล้วไม่ได้คิดอยากจะมาลอกเลียนแบบเราไม่ได้คิดอยากจะมาดึงลูกค้าเราไป ก็แบ่งลูกค้ากันไป มันก็จะมีความราบรื่นในการทำงานดีขึ้นทางด้านดาวการเงินก็ย้ายเหมือนกันในวันที่ สิบเก้า พฤษภา ดาวการเงินคือดาวพระเสาร์นะคะ จะย้ายจากภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารเข้าสู่ภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐาน บ้านรถที่ดินและความมั่นคง ดังนั้นมีเกณฑ์ว่าชีวิตของคุณจะมั่นคงขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้น ภพเรือนนี้เนี่ยมันเป็นภพเรือนแห่งบ้านรถที่ดินดังนั้นใครก็ตามที่ยังไม่ได้มีบ้านเป็นของตนเองมีโอกาสจะได้มีในช่วงที่ดาวพระเสาร์อยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าดาวพระเสาร์เข้าปุ๊บแล้วก็จะสามารถมีบ้านได้ทันทีนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการดำเนินการเพราะดาวพระเสาร์คือดาวการเงินเนี่ยจะอยู่ในภพเรือนแห่งอสังหาเนี่ยยาวนานไปประมาณ สองถึงสาม ปีเลยดังนั้นมันเป็นเรื่องของการดำเนินการเพื่อที่จะได้บ้านมาอาจจะเพิ่งเริ่มต้นหาหรือบางคนเพิ่งเริ่มต้นดาวบ้านแต่มันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นถึงแม้ว่าจะยังอยู่ในช่วงของการผ่อนนะคะคุณก็ได้ย้ายเข้าไปแล้วหรือใครก็ตามที่มีบ้านอยู่แล้วอาจจะปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้ใช้งานได้ดีขึ้นหรืออาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการซื้อรถถ้าว่าบ้านก็ซ่อมแซมไปเรียบร้อยแล้วบ้านมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายดีอยู่แล้วก็อาจจะซื้อรถใหม่ก็ได้ดูว่าชีวิตความเป็นอยู่จะสุขสบายขึ้นสะดวกสบายขึ้นมีเงินที่จะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เงินไปกับชีวิตความเป็นอยู่นี่แหละค่ะตกแต่งบ้านตกแต่งรถหรืออาจจะใช้เงินเพื่อทำให้คนในครอบครัวมีความสุขซึ่งพอคนในครอบครัวมีความสุขพ่อแม่ญาติพี่น้องสามีภรรยามีความสุขตัวเราเองก็มีความสุขไปด้วยสำหรับด้านดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวแห่งการติดต่อสื่อสารและการเดินทางในเบื้องต้นเนี่ยอยู่ในภพเรือนแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวดังนั้นเนี่ยการติดต่อสื่อสารการเดินทางเนี่ยส่งผลให้คุณสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีแล้วพอดาวพระราหูย้ายก็ย้ายมาเป็นเกษตรในภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารและการเดินทางอีกใครก็ตามที่ทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานจะต้องเจอคนเยอะๆงานอีเวนต์งานดูแลผู้คนงานที่เป็นตัวกลางเป็น coordinator หรืองานที่เกี่ยวกับการเดินทางพวกนี้จะโดดเด่นมากจะทำให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะเมื่อดาวประจำตัวย้ายออกจากภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาและคู่แข่งศัตรูคู่แข่งจะแพ้ภัยไปเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะคะอย่างที่บอกไปนะบางทีเมื่อก่อนเขาเป็นคู่แข่งแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็หาทางของเขาเองได้และไม่จำเป็นจะต้องมาแข่งกับเราเพื่อที่จะลอกเลียนแบบผลงานของเราและเขาก็ไปของเขาเองหรือบางทีไม่แน่ศัตรูอาจจะกลายมาเป็นมิตรได้เลยก็ได้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวย้ายออกจากภพเรือนแห่งศัตรูคู่แข่งและมีดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งการพลิกผันพลิกโผอยู่ในภพเรือนแห่งศัตรูคู่แข่งก็เป็นไปได้ว่าศัตรูก็จะกลายมาเป็นมิตรได้ค่ะ สำหรับคนรอบข้างนะคะเจ้านายหรือว่าลูกค้าเนี่ยเมตตาเอ็นดูคุณดีแต่ต้องระมัดระวังในช่วงที่ดาวพระราหูย้ายเข้ามาเล็งในภพเรือนของผู้ใหญ่เจ้านายหรือลูกค้าค่อนข้างจะจุกจิกนะคะจะเป็นช่วงประมาณกลางๆปีจะจุกจิกกับคุณเยอะหน่อยแต่ว่าก็ยังเอื้อเอ็นดูคุณดีสำหรับเพื่อนร่วมงานดีมากคุณจะมีสังคมเพื่อนฝูงที่เยอะแยะมากมายมี connection มีสายป่านที่ยืดยาวนะอย่างที่บอกนะนอกจากมิตรที่คุณมีอยู่แล้วคุณยังมีศัตรูที่อาจจะกลายมาเป็นมิตรได้ด้วยดังนั้นเนี่ยสังคมพวกพ้องเพื่อนฝูงเนี่ยจะดีมากเพียงแต่ว่าอาจจะมีภาษีสังคมหน่อยนะคะส่วนทางด้านลูกน้องถ้าใครมีลูกน้องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่ Judgment ซึ่งเป็นไพ่เวรกรรม นั่นแปลว่ามันจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่กรรมเก่าจะตามมาเล่นงาน ใครก็ตามที่คุณเคยไปทำกรรมเอาไว้ ไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือชาตินี้เนี่ย ในช่วง สี่ เดือนแรกของปีที่ดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา และภพเรือนแห่งศัตรูคู่แข่ง ตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย มันมีคู่แข่งเยอะ มีศัตรูเยอะ มีคนคอยขัดแข้งขัดขา ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่คุณเคยไปขัดแข้งขัดขาเขามา ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือว่าชาตินี้นั่นแหละค่ะ เขาก็กลับมามีกำลัง แล้วก็กลับมาเล่นงานคุณคืน ซึ่งกรรมเก่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะหมดไปในวันที่ดาวประจำตัวของคุณย้ายออกไป มันก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆนะคะ อะไรที่มันเป็นกรรมเก่าแล้วแก้ไม่ได้แล้ว ก็ถือว่าใครก็ตามที่เข้ามาขัดแข้งขัดขาคุณ คิดซะว่ามันเป็นกรรมเก่าแล้วก็ผ่านไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปผูกใจเจ็บเขานะ เดี๋ยวเขาก็มาลายหายไปเอง ส่วนในเรื่องของกรรมใหม่เราไม่ได้สร้าง เราไม่ได้ไปสร้างศัตรูเพิ่มอะไร พอช่วงที่ดาวประจำตัวเดินดีก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะเสวยสุขแล้วล่ะค่ะ ก็รอคอยอดทนหน่อยนะคะทางด้านการงานเนี่ยถือว่ามีปัญหามีอุปสรรคนะ บางคนเนี่ยไม่เคยขัดแข้งขัดขาอะไรใครเลย อดีตชาติก็ไม่ค่อยได้ทำกรรมในเรื่องของการไปขัดไปเป็นศัตรูอะไรกับใคร ดังนั้นคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องคนก็ได้ แต่อาจจะเป็นปัญหาเรื่องเนื้องานที่มันมีอุปสรรคเยอะ มันทำงานไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่มันก็จะราบรื่นขึ้นในวันที่ดาวประจำตัวของคุณย้ายออกจากภพเรือนเสียหายช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม ไพ่การเงินสวยมาก ได้ไพ่ของความมั่นคงในชีวิตการเงินนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่กินดีอยู่ดี มีความอู้ฟู่ ฟุ้งเฟ้อได้ด้วยซ้ำ แล้วก็มีบ้าน มีรถ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายดีค่ะ ทางด้านโชคลาภไม่ต้องไปหวังนะคะ อันที่จริงแล้วในภพเรือนโชคลาภก็ไม่ได้มีดาวเสียสถิตอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีดาวดีสถิตอยู่เหมือนกัน ดังนั้นโชคลาภเนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะให้ดาวโชคลาภเดินดีมากๆ ซึ่งถ้าเป็นภาพรวมส่วนใหญ่แล้วถือว่าโชคลาภยังไม่ค่อยน่าพออกพอใจเท่าไหร่ แต่ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของความยุติธรรมทำอะไรได้อย่างนั้น นั่นแปลว่าคุณไม่ต้องไปหวังโชคลาภก็ได้คุณขยันขันแข็ง คุณทำงานดี ลูกค้าเจ้านายก็เอื้อเอ็นดู พร้อมจะสนับสนุนเมตตา พร้อมที่จะหยิบยื่นการงานมาให้คุณ คุณก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณ จากการทำงานโดยที่ไม่ต้องไปหวังโชคลาภ หรือใครก็ตามที่เคยผิดใจอะไรกับใคร ก็มีโอกาสที่จะได้คุยได้เกลี่ยได้ปรับความเข้าใจกันในช่วงกลางๆปี หรือถ้าใครก็ตามเคยเข้าใจคุณผิด คุณอาจจะไม่เคยทำงานผิดพลาดอะไร แต่คุณไปอยู่ผิดที่ผิดทางหน่อย คนเขาเข้าใจว่าคุณน่ะไปอยู่ในกลุ่มนั้น กลุ่มที่เขาทำงานผิดพลาด ไปอยู่ในทีมนั้น ทีมที่ทำงานผิดพลาด แล้วคุณก็โดนหางเลขไปด้วย ตอนนี้ในช่วงกลางๆปีนะคะ จะได้รับความยุติธรรม คนจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อคุณไม่เกี่ยวนะ ก็จะถูกกันออกมา ใครก็ตามที่เคยโดนสอบสวนในเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่ได้ผิดจริงๆนะคะ แต่คุณอาจจะต้องกังวลอยู่กับการที่โดนสอบสวนแล้วโดนสอบสวนอีกในช่วงต้นๆนะ ในช่วงกลางๆปีคุณจะหลุดพ้นตรงนั้นค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียงเกดก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่ากอใจนักเขียน เป็นการนำนิยายของตัวเกดเองมาอ่านให้ฟังค่ะ ก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ